สวัสดีค่ะ วันนี้เฟื่องมาแล้วนะคะกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งได้มาน้องใหม่ล่าสุดเลย ปกติเนี่ยไม่ค่อย unbox ของเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะใจร้อนแล้วก็แกะเรียบร้อยถึงเวลาค่อยมารีวิวกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเพิ่งได้มาแล้วก็จะเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการด้วยนะ ยี่สิบสอง กันยายนค่ะ ตรงกับวันอังคาร ซึ่งเฟื่องก็จะเป็นพิธีกรนี่แหละ ก็เลยได้มาหยิบใช้กันก่อน จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ได้รีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ในรายการ The Reviewer เพราะฉะนั้นจะมา unbox กัน นี่ zenfone Selfie โอ้โห ตั้งชื่อแบบนี้เลย zenfone Selfie นะคะ แน่นอนเอาใจคนที่อยากจะ selfie ชอบกล้องหน้า มาดูกันว่าข้างในนี้จะเป็นยังไงบ้าง พร้อมกันเลยค่ะ โอ้โห อันนี้แกะง่ายกว่า zenfone สองนะคะ ตอน zenfone สอง ยากกว่านี้เยอะเลย แกะออกมาชวาบ จริงๆคราวนี้เขาบอกว่ามีห้าสีค่ะ แต่ว่าที่เฟื่องได้มาเนี่ยเป็นสีขาวนะคะ มาลองเล่นก่อน แกะออกมามีพลาสติกซีลสวยงาม นี่ก็ zenfone asus zenfone Selfie ดูกล้องสิคะ โอ้ ดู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  ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย แล้วก็มีข้างหลังด้วยนะคะ นี่ อันนี้เป็นเลเซอร์โฟกัส ก็คือสามารถโฟกัสในที่มืดได้ดีกว่า เขาบอกแบบนี้นะ แต่ยังไม่ได้ลองเล่น เดี๋ยวต้องลองเล่นดู แล้วก็มี rear key แบบนี้นะคะ ปรับใช้เป็นชัตเตอร์ ปรับอะไรได้สไตล์ asus จับถนัดมือเหมือนกัน เป็นฝาโค้ง จริงๆดูหน้าตาไปดูหน้าตามาเนี่ยคล้ายกับ zenfone สอง เลยนะคะ แต่ก็เพิ่มมา เขาเรียกว่าคล้ายกับ zenfone สอง เครื่องเดิมที่เพิ่มเติมคือกล้องหน้าที่มันซูมซูม ใหญ่มากเลยทีเดียว ไหนเปิดเครื่อง ว้าว asus แล้วเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยใช้ชิป Qualcomm นะคะ ไม่ได้ใช้ชิป Intel แต่ Android เหมือนเดิม เปิดนาน เปิดนาน อัปเกรด Android ก่อนนะคะ Welcome ก็ Setting เปิดออกมานะคะ อันนี้ก็จะมีที่ชาร์จ ก็เป็นหัวปลั๊กชาร์จปกติ รูเป็น ยู เอส บี นะ ใส่ ยู เอส บี นี้ อ่ะ มีสายมาให้นะคะ คู่มือ ตามนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ แพ็กเกจง่ายขายคล่อง minimalist ตามสไตล์เซน วิถีเซน zenfone จาก asus ยังคงไว้เหมือนเดิมนะคะ นั่นแหละ ที่เพิ่มเติมก็คือกล้องหน้านั่นเอง แล้วก็รู้สึกว่ามี ห้า สีให้เลือกนะคะ สีแนวฟรุ้งฟริ้งเอาใจผู้หญิง ตามนั้นเลย อ๋อ แฟลชแบบ two-tone ด้วย ถ้าสังเกตดีๆ นี่ ข้างหน้าหนึ่งอัน ฟึบฟึบแล้วก็ข้างหลังก็ two-tone เหมือนกัน นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองใช้แล้วถ้ามีโอกาสรีวิวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ไปแล้วค่ะ บาย